ต่อไปนี้นะคะเราจะมารายงานสถานการณ์การเลือกตั้ง ในช่วงเวลา 13 นาฬิกาที่ผ่านมานะคะ เราจะพาทุกท่านนะคะไปชมบรรยากาศการเลือกตั้งของแต่ละหน่วยแต่ละอำเภอนะคะ ในจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ เริ่มกันที่นะคะอำเภอขุนยวมค่ะ จะเป็นหน่วยเลือกตั้งที่ 1 เขตที่ 2 ตำบลแม่เงานะคะ ไปชมบรรยากาศกันเลยนะคะ จากอำเภอขุนยวมนะคะ เรามาต่อกันที่อำเภอแม่เสลียงนะคะอำเภอแม่เสลียงนะคะ เรามาชมบรรยากาศการเลือกตั้งนะคะ ของหน่วยเลือกตั้งที่ 4 เขตที่ 5 ตำบลแม่เหาะค่ะ ณ โรงเรียนสังวานวิทยานะคะ
Audio Jungle.
ต่อไปนะคะจะเป็นบรรยากาศของอำเภอปางมะผ้าค่ะ จะเป็นหน่วยเลือกตั้งที่ 24 เขตที่ 1 บ้านผาเผือก ตำบลปางมะผ้านะคะ ค่ะ แล้วก็สำหรับอำเภอแม่ละน้อยนะคะ จะเป็นหน่วยเลือกตั้งที่ 5 เขตที่ 2 ณ วัดวังคันนะคะ ต่อไปนะคะเป็นหน่วยเลือกตั้งที่ 9 เขตที่ 2 ตำบลแม่ขะตวน อำเภอสบเมยนะคะ ณ ศาลาอเนกประสงค์บ้านแพะหลวงนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นอำเภอเมืองค่ะ หน่วยเลือกตั้งที่ 13 เขตเลือกตั้งที่ 4 นะคะ บ้านผาบองเหนือค่ะ
Audio Jungle.
สำหรับอำเภอปายนะคะ เราจะมาชมบรรยากาศการเลือกตั้งของหน่วยที่ 4 เขตที่ 1 ตำบลเวียงใต้นะคะ
Audio Jungle.
แล้วก็ภาพบรรยากาศสุดท้ายนะคะ จะเป็นการตรวจหน่วยเลือกตั้งนะคะ ของท่านคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ โดยท่านนพรัตน์ศรีพัวและก็ท่านจุไรรัตน์ศรีตระกูลนะคะ สามารถติดตามสถานการณ์การเลือกตั้งในช่วงต่อไป ขอบคุณค่ะ